ครับเจนภพครับสภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็ตอนนี้ก็สภาพร่างกายก็เต็ม 100% แล้วครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับการที่เราได้มาอยู่กับทีมแต่ยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเลยแม้แต่นัดเดียว
ก่อนอื่นผมต้อง หมายว่าต้องดีใจก็ดีใจแหละครับที่ได้มาถึงจุดนี้แล้วเพราะว่าถึงจะได้เล่นไม่เล่นผมไม่ได้คิด ว่าจะต้องการที่จะได้เล่นแต่ผมต้องการที่มาที่นี่คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับรุ่นพี่อย่าง ตัวท็อปๆของไทยลีกหรือว่าของอย่างพี่เจพี่อุ้มพี่มุ้ยอย่างงี้ครับที่ประสบการณ์เยอะๆอย่างเงี้ยคือ ที่ได้มาเนี่ยก็คือ จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดไม่ได้ห่วงว่าจะต้องลงหรือว่าจะต้องเล่นครับผม
ครับผมโค้ชได้มีการพูดคุยกับเราบ้างแล้วหรือยัง
เรื่องพูดคุยก็ยังครับแต่ก็ ยังไม่มีการพูดคุยครับ แต่ก็จะ ซ้อมให้เต็มที่แล้วกันครับพี่
โอเคครับ เกมหน้าถ้ามีโอกาสเล่นกับอินโดนีเซียตั้งเป้าสำหรับตัวเองไว้ยังไงบ้างครับ
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ เพราะว่า มันถ้าได้ลงเล่นก็ถือว่า ก็สุดยอดแล้วครับผม
ครับฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา นักเตะและก็สตาฟโค้ชแล้วก็ผู้บริหารทุกคนด้วยนะครับ ถึงเหลืออีกนัดหนึ่งที่เราต้องมีภารกิจ แต่ว่าเราก็ไม่ประมาทคู่แข่งครับขอบคุณมากครับ
ครับขออีกนิดนึงครับหลังจากที่ได้ดูเกมเมื่อวานนี้กับอินโดนีเซียมองคู่แข่งไงบ้างครับ
ผมตอนแรกมองเขาว่าเขาเป็น ทีมที่ โต้กลับที่น่ากลัวมากครับ แต่เราก็ประสิทธิภาพของเรามันก็แตกต่างกับเขาอยู่แล้ว เราก็มั่นใจในทีมของเราเหมือนกันครับ